สวัสดีครับ วันนี้ร้านช่างบอยก็จะมารีวิวเรื่อง ซ่อมแร็คพวงมาลัยไฟฟ้ารถ Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วซึ่งเราได้ถอด ประกอบซ่อมอถอดซ่อมแล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการทดสอบ เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เสียงเงียบเป็นปกติแล้วนะครับผม เวลาเราหมุนพวงมาลัยก็ไม่มีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พวงมาลัยก็ตีกลับเหมือนเดิมนะครับ เวลาขับจะรู้สึกมั่นใจและกระชับ มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆแร็คพวงมาลัยรถ Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับ จะมีลักษณะเป็นมอเตอร์ เป็นแร็คที่มีมอเตอร์ติดอยู่กับตัวแร็คนะครับ จะค่อนข้างทนทานนะครับเพื่อนๆ แร็คพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ จะมี ตัวปรับ ตัวปรับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะมีตัวปรับสองทิศทางเลยนะครับ เมื่อเราใช้งานไป อายุงานประมาณ แปดหมื่น ก็เริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่น โลนะครับ แปดหมื่น โลถึงแสนโลเนี่ยนะครับจระบีที่ตัวแร็คก็จะเริ่มแห้งนะครับผมพอเริ่มแห้งแล้วเนี่ยนะครับ ระยะการตั้งแร็ค ก็ จะมีลักษณะเหมือนคอน มีลักษณะไม่กระชับ ก็จะเกิดอาการหลวมเสียงดังนะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ารถวิ่งแล้วประมาณ หมดวันหรือว่าหมดวารันตีหรือว่าวิ่งแล้ว ห้าหมื่น โล แปดหมื่น โลถึงแสนโลนะครับ อาจจะมีอาการเสียงดัง ให้เพื่อนๆนำมาเช็คและตรวจสอบได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเช็คตรวจสอบซ่อมก็จะมีอายุงานนานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแร็คตัวใหม่นะครับ เพราะว่าแร็ค รถ Benz นะครับ จะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเราเบิกศูนย์นะครับ แร็คแท้สามารถซ่อมได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับขับได้ ตามปกตินะครับพวงมาลัยก็คมกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆวันนี้ <coughs> ช่างบอยก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี รถที่ใช้แร็คพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดๆ สามารถนำมาตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับ ถ้ามีวิ่งแล้วมีการเสียงดังกุ๊ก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 นะครับ ก็นำมาตรวจสอบได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะได้รู้ราคาค่าซ่อม หรืออาจจะเป็นบูชปีกนก ยางเบ้าโช้คอะไรพวกนี้ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้แร็คดังนะครับ ถ้าอายุรถมีอายุงาน วิ่งนาน แปดหมื่น ไล่ตั้งแต่ ห้าหมื่น โล แปดหมื่น โล แสนโลนี่นะครับ สามารถนำแร็คมาเช็คได้ก่อนนะครับ อายุแร็คก็จะยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ